สวัสดีครับทุกคน วันนี้การเมืองไทยเดือดแน่ เพราะนายก อุ๊งอิ๊งค์ แพทองธาร ชินวัตร ต้องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้มาจากวุฒิสมาชิก 36 คนที่รวมตัวกันยื่นร้องต่อศาล บอกว่ามีคลิปเสียงต้องสงสัยของนายกสนทนากับสมเด็จฮุน เซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา คำถามคือ คลิปเสียงนี้มันแค่การพูดคุยธรรมดา หรือเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญ เรื่องอำนาจอธิปไตยของไทย ศาลรัฐธรรมนูญเลยต้องรับคำร้องอย่างเป็นทางการ และนัดชี้ชะตาใหญ่วันที่ 29 สิงหาคม เวลา 15 นาฬิกา จังหวะนี้บอกเลย ทั้งประเทศต้องหยุดดู เพราะคำตัดสินมีแค่สองทาง ถ้าผ่านไปได้ อุ๊งอิ๊งค์จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นนายกที่มีเกราะคุ้มกันทางกฎหมาย แต่ถ้าศาลชี้ว่าอยู่ต่อไม่ได้ บัลลังก์นายกรัฐมนตรีก็จะว่างลงทันที และนั่นหมายความว่าประเทศไทยอาจต้องเผชิญกับการเมืองใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรัฐบาลใหม่ หรือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ นี่คือศึกใหญ่ที่เดิมพันไม่ใช่แค่ตำแหน่งนายกคนเดียว แต่เดิมพันด้วยอนาคตทางการเมืองของประเทศ ประชาชนอย่างเราๆ ประตั้งคำถาม การเมืองไทยที่ผันผวนแบบนี้จะพาเศรษฐกิจและชีวิตคนไทยไปทางไหน จะมั่นคงหรือจะวนกลับไปที่เดิม แล้วคุณล่ะ คิดว่า 29 สิงหาคมนี้ศาลจะตัดสินให้อุ๊งอิ๊งค์รอดหรือร่วง คอมเมนต์กันไว้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้ ผมจะอัปเดตคำตัดสินสดๆ จากศาลรัฐธรรมนูญให้ฟังทันที